สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามช่อง กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้กอล์ฟควายงามกลับมาเปิดควาย เจ้าของคือเก่านี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถามรายละเอียดนะครับว่าควายตัวเป็นลูกสาวพอใดท้องพอใดนะครับเนาะ นี่แหละครับควายครับ เอามานี่ครับไปถามนะครับเนาะเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ควายแม่นี่เป็นลูกสาวพอใดเนาะครับนี่ครับ
สาวล้านห้าแสนจ้า
ลูกสาวล้านห้าแสนเนาะครับเนาะโอ้คืองามมากเลยครับคนก็งามเนาะครับกล้วยก็งามเนาะครับพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ กล้วยคือเป็นสีดอกเหล้าขาวๆจุนพูนดีนะครับกล้วยครับ ของสวยๆงามๆนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับกล้วยโอ้งามนะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยครับไทยบอกสมโอตัดเลยครับพี่น้องว้าดครับมึงเนี่ยไปหามาใส่ครับกล้วยแม่นี่ครับ เป็นกล้วยสาวเนาะครับเนาะผสมไปครับนี่
ผสมแล้วค่ะ
เฮ้ ผสมแล้วบ่ครับโอ้กล้วยงามๆลูกสาวล้านห้าแสนเนาะครับเนาะ
ผสมแล้ว จ้า จ้า
ผสมแล้วเนาะครับ ท้องไปครับนี่
ท้องแล้วค่ะ
ท้องจักเดือนครับ
หกเดือนจ้า
ท้องหกเดือนท้องก็พอได้เนาะครับนี่ครับ
เบิ่มพันล้านจ้า
ท้องก็พอเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อโอ้ไอใส่ผู้สาวเหรอครับกล้วยมันเห็นผู้สาวครับกล้วย
โอ้ย
เห็นคนผู้ดีผู้งามเนาะครับเนาะนี่แหละครับกล้วยครับเอาขอเบิ่งใบนะครับท้องเบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ ท้องเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้อง นี่แหละครับใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับหลอดสีม่วงเลยครับท้องเบิ่มพันล้านเนาะครับ นี่แหละครับกล้วยครับโอ้ของเงียบงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับเดี๋ยวผมพยายามมองรอบตัวนะครับเนาะป๊าดพี่น้องกล้วยสีดอกเหล้าขาวจูนพูนค้นจุงกับขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย ป๊าดเงาหางก็ว่าเงาหางแขนะพี่น้องนี่ครับ ไทยนี่ไม่ต้องเว้าถึงนะพี่น้องไทยบักสมโอตัดแน่นอนนะครับวันนี้ป๊าดงามมาบ่ครับกล้วยแม่งเนี่ย เอาจูงวนมาทางนี้เพิ่นว่านะเฮา มึงสองทางกันเฮานี่แม่งครับเอาละ ป๊าดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องของเงี้ยงามๆเนาะครับเนาะส่วนสูงอยู่หลายปานใดเนาะครับนี่ครับ
ร้อยสี่สิบสามจ้า
ร้อยสี่สิบสามบวกบ่ครับ
จ้า
แม่งอนาคตน่าจะสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับเนาะเพราะว่ากล้วยสาวทองแหลกนะพี่น้องขนกระแตยังบ่ลวนเลยพี่น้องนะครับ ขนกระแตยังบ่ลวนนะพี่น้องเด้อขนขนกระแตกล้วยหน่อยยังบ่ลวนเลยครับกล้วยตัวนี้น่าจะสูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบ สูงร้อยสี่สิบสามเนาะครับเนาะ
จ้า
สาวทองแหลกนะครับทองกับเบิ่มพันล้านตรวจเอ็นซ่าเรียบร้อยเนาะครับนี่
จ้า
นี่แหละครับ ทองกับเบิ่มพันล้านนะพี่น้องเป็นกล้วยสีดอกเหล้างามนะพี่น้องเบิ่งเอา จุงขนาวตั้งพี่นะเฮามันจะถอนแสงจุงขนาวพี่ว่ามีที่เด็ดแต่เพิ่นมึงบ่พี่น้องบ่นี่ จุงเอาหนาไว้เพิ่นเบิ่งในเฮามันจะถอนแสง นี่แหละครับเบิ่งบ่นี่เอา หลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับกล้วยตัวนี้ครับพี่น้องใส่มีที่เด็ดบอกเพิ่นบ่ครับที่เด็ดอิหยังครับบอกเพิ่นเบิ่งนะ
ตาแต้ม
โอ้ตาแต้มยังอีกครับบ่นี่
แก้มกระจ้ำ
แก้มกระจำใส่ครับแก้มจำนี่ครับใช้บ่นี่ข้อใส่ครับ
ข้อสามออง
โอ้ข้อสามอ่องเบิกเด็กหนาบอกเผาเงี้ยเด้อพี่น้องเด้อโอ้บอกเผาเงี้ยเนาะครับเนาะ
จ้า
ควายขาขาวจูนพูนนี่นะพี่น้องถุงถุงเท้าสี่ขานะครับพี่น้องเล็บหนาเล็บหลังสวยงามนะครับพี่น้องเขาขั้นซ้อนเปิดกว้างสวยครับ หลังปลาบูข้อปลาเข็งนะครับตัวนี้ครับโอ้สุดจัดประดัดบอกอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ พี่น้องเอ้ยควายสีดอกเหล้าขาวจูนพูนค้นจุงกับขาวนะพี่น้องเด้อป๊าดของเงียมงามไปพี่น้องคนไปหามาใส่นะครับเบิ่งชัดๆจริงนะครับเป็นควายสีดอกเหล้านะพี่น้องขนกับแต่ก็ยังบ่ทันลนเลยครับนี่ครับ นี่แหละครับของเงียมงามนะพี่น้องให้เบิ่งชัดๆจริงๆเลยครับป๊าดหางงามบ่ว่าพี่น้องเอ้ยผมบ่มักหยังหลายดอกครับควายตัวนี้ครับผมมักแต่ถ่ายแหละครับควายว้าถ่ายยกตัวเลย ถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดทั้งหน้าสูงร้อยสี่สิบสามนะครับเนาะ ป๊าดของเงียมงามนะครับเอา นะครับของเงียมงามนะครับ นี่ครับของเงียมงามพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยครับครับ งามบ่ครับพี่น้องป๊าดสูงร้อยสี่สิบสามนะครับกล้วยสาวทองแรกฟันแท้จักคูครับนี่
ผู้แรกจ้า
ฟันแท้คูแรกเนาะครับพี่น้องป๊าดผมว่ากล้วยกล้วยงามนะครับไปหากล้วยงามๆมาใส่เนาะครับเพื่อได้งามเลยครับกล้วยนี่ ป๊าดขวนจับสวงดีแล้วพี่น้องป๊าดเบิ่งขวนนี่ครับคุณครับ ขวนงามนะครับพี่น้องสีดอกเหล้าสวยนะครับกล้วยตัวนี้ครับ เป็นกล้วยสีดอกเหล้างามๆนะครับหลังปลาบูข้อปลาเข็งนะพี่น้องเด้อ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้กล้วยไปเลี้ยงนะครับเนาะ โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับเดี๋ยวสิไปถามราคาให้เด้อพี่น้องเด้อว่ากล้วยตัวนี้เปิดไว้ราคาใดเนาะครับเนาะ โอ้ของเงียบงามพี่น้องเอ้ยกล้วยสีดอกเหล้า หนังเหลืองอุ้ยหุยอยู่พี่น้องคนกระแตยังมันลวนเลยครับบักเผาใหญ่ๆอึกหนาๆนะครับ เอามานี่ สิพาไปถามนะครับเอา เอานะครับเนาะเปิดไว้ราคาไหนเนาะครับวันนี้ครับ
แสนสามจ้าต่อรองได้จ้า
เบ้าผีหรือเปล่าผีครับดิแสนเท่าไหร่ครับ
แสนสามหมื่นจ้าต่อรองได้จ้า
แม่งพี่น้องเอ้ยแสนสามหมื่นต่อรองไหนพะนะครับผมบอกกล้วยราคานี่สูงร้อยสี่สิบสาม สาวทองแรกผมนะครับตัวนี้ครับเปิดไปแสนสามหมื่นนาะครับเนาะ
จ้า
ต่อรองได้อีก
จ้า
มีรถส่งฟรีป่ะครับนี่
นี่จ้า
แมงใบเอกสารครบแล้วครับผมเปิดในเบื้องแล้วครับว่าเนี่ย กล้วยกะงามค้นจุงกะงามนะครับนี่นะครับป้าสุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับบอสมีหมองตีดอกพี่น้องเอ้ยกล้วยกะขาวข้นกะขาวครับ ใครที่สนจิตสนใจเดี๋ยวผมจะพาไปถามเบอร์โทรนะครับเนาะ ป้าดคนยืนกะ บ่เห็นกล้วยเลยครับกล้วยนี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวกิ่งเป็นกล้วยสาวทองแรกนะครับถ่ายใหญ่เปิดกว้างสวยนะครับเปิดไปแสนสามหมื่นมานะครับพี่น้องป้าด สะท้อนแสงนะครับเด้อทางนี้นมสึกมายางทางกันนะครับเนาะ เอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
หกหนึ่งสี่ศูนย์จ้า
หกหนึ่งสี่ศูนย์นะครับคุ้ยอยู่ใสเนาะครับนี่
กล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
คุ้ยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะป๊าดของงามๆไหมครับพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนเลยครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้คุ้ยไปเลี้ยงคุ้ยสาวทองแรกสูงร้อยสี่สิบสามถ่ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ฝ้าวโทรเข้ามาอ้างๆยังไงเด้อครับพี่น้องทองได้หกเดือนสิเขาเจ็ดเดือนแล้วครับ ท้องได้หกเดือนท้องก็พอเบิ่มพันล้านใบหลอดครบเอกสารครบแล้วพี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงกันนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยของเงียบงามมากแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนนะครับเปิดไปแสนสามหมื่นนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเนาะ มีรถบริการส่งฟรีนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับพี่น้องนี่แหละครับผมว่าควาย บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพายางเมืองรอบตัวอีกที่หนึ่งนะครับเนาะของที่เด็ดเลยพี่น้องเอ้ยงามผักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ คนก็สวยควายก็งามนะครับขาวบ่มีหม่องตีเลยครับคนก็ขาวควายก็ขาวเด้อพี่น้องเด้อป๊าดสุดจัดประหลัดบอกบ่ครับพี่น้องงามครับว่าครับเบิ่งให้ผมนะครับ เปิดเปิดไปแสนสามหมื่นเด้อพี่น้องเด้อของเงียงอ่างเนาะครับเนาะเป็นลูกล้านห้าแสน นะครับ ป๊าดเบิ่งครับผมพายางรอบตัวเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี่ก็สิสะท้อนแสงจักหน่อยนะครับแต่ว่าเริ่มสีคำๆเนี่ยแหละครับแต่ว่าท้ายนี่ไม่ต้องเว้าถึงนะครับท้ายดี ควายเป็นควายสีขาวดอกเหล้านะครับมันเลยสะท้อนแสงหน่อยแต่ป๊าดมันเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยผมเนี่ยครับ ของเงียบงามเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เปิดไปแสนสามหมื่นนะครับแล้วบ่ผิดตัวครับดิ
จ้าว่าผิดจ้า
บ่ผิดไปนะครับ เปิดไปแสนสามหมื่นนะครับ เปิดไว้แสนสามหมื่นพระพี่น้องป๊าดของเงียบงามเนาะครับเนาะ เบอร์โทรเพิ่นก็ให้มาแล้วครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อฝ่าโทรเข้ามานะครับ ของเงียบงามบางตาเงี้ยครับพี่น้องป๊าดบางตาก็เดี๋ยวเห็นบักเผาแม่พี่น้องเอ้ยออมซ่อนตะบักเผาเดี๋ยวย้อนตัวสวยครับพี่น้องควายสาวทองแรกฟันแท้หนึ่งคูนะครับ สนจิตสนใจกับฝ่าโทรเข้ามานะครับศูนย์เก้าหก สามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องป๊าดเบิ่งถ่ายนะพี่น้องเอ้ยถ่ายบอกสมโอตัดเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายไงยืนดีเด้อครับควายตัวนี้ สงสัยจะเคยเดินประกวดมาแล้วครับมันควายยืนงามบ่ครับ คนจับกว่างามควายก็งามนะครับพี่น้องเนาะโอ้ ฝากกดติดตามช่องก๊อบควายงามร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องพ่อได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้คือเก่านี่นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ